โอ้โห เกือบตุยเพราะหางว่าวแล้วไหมล่ะ
ในเมื่ออารมณ์ดีๆแบบนี้
แน่นอนแหละไปวิ่งว่าวกันวันนี้ปีนี้ใครวิ่งว่าวบ้างขอเสียงหน่อยเดี๋ยวผมจะต้องขับรถไปหาเซียนว่าวผมหน่อยมีคนแย่งซีนอยากออกกล้องเฉยเลยทุกคนกดใจให้ด้วยนะนี่แหละครับเชฟลีบอกว่าวันนี้พาเอาว่าวไปวิ่งเนี่ย2ตัวปิดว่าวทำสดๆตรงนี้เลยสีส้มจะเป็นว่าวก้านลานนะครับสังเกตสีเนื้อไม้ที่โคตรสวยอีกตัวก็จะเป็น2ห้องตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะขึ้นดีกันหรือเปล่าแต่ทุกคนเนี่ยผมพาดูอะไรในบ้านเชฟลีเนี่ยทำว่าวไว้โคตรเยอะเลยไปทางไหนก็มีแต่ว่าวเว้ยเยอะแบบเนี้ยผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอกที่ผมเห็นแล้วตกใจที่สุดก็คืออันนี้เว้ย
ไหน แต่ มี ไป นี่ แก จะ ก็ ตัว ดู และ คือ มอง ไอ้ แต่
นี่ใครสั่งทำเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยลองนึกสภาพจะวิ่งยังไงไหวคือมันสูงกว่าหลังคาบ้านเลยตอนนี้เชฟลีก็เตรียมว่าวไว้พร้อมแล้วว่าว2ห้องเราก็ติดหางไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะไปวิ่งกันแล้ว
ลอง คือมัน ตอน ว่า พร้อม
สนามโล่งๆเหมาะสมแห่งการเล่นว่าวสุดๆเดี๋ยวเราจะเอา2ห้องขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนเลยตัวแรกผมจะเป็นคนส่งว่าวเชฟลีจะเป็นคนวิ่งสังเกตดูนะว่าวที่ผมถืออยู่เนี่ยมีคันสนูอยู่2ใบนะเว้ยตอนนี้ผมก็คิดอยู่ในใจว่ามันจะดังยังไงวะเดี๋ยวรอฟังดูแล้วกัน
เหมาะ สุด ผม และ สัง ว่า ตอน เดี๋ยว
เกือบตุยเพราะหางว่าวแล้วไหมล่ะเฮ้ยทุกคนใครดูถึงตอนนี้เนี่ยอันดับแรกกดใจให้ก่อนแล้วมาอวดรูปว่าวกันหน่อยรู้ไงทุกคนเล่นว่าวอะไรกันบ้างห้องตัวนี้ก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแต่เกิดข่าวร้ายครับว่าวจุฬาก้านลานตัวนี้เกิดเหตุการณ์ระหว่างที่เชฟลีเอาไป
แล้ว อยาก สอง เกิด
test จังหวะควงตกลงมาครับปีกหักจนได้ก็ถ่ายไม่ทันผมขอพูดคำเดียวเลยว่า
แล้ว กล้อง แล้ว เก็บกลับบ้าน